สวัสดีครับ วันนี้มาทำกับข้าวกินนะครับ ช่วงว่างๆครับ
ทำอะไรกินวันนี้
ตุ่มอะไร
ผมรู้ว่า
ก็สวัสดีครับ วันนี้ เรามี เจ้าหน้าที่คนงานจาก กัมพูชานะครับ
ไปอาบน้ำก่อน
มาทำอาหารให้ทานนะครับ
อาบน้ำก่อน
นะครับ เมนูเป็นอะไรครับพี่ชัย
ต้มจืดเอที่บ้านผมนะครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กระเทียมหอมครับ
กระเทียมหอมโอเค
ครับ อันนี้ผมใส่หมูใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเทข้าวมาเลย
อันนี้คือใส่อะไรไปแล้วเมื่อกี้
พริกหมูอะไรนั่นเนี่ย หลายอย่าง
อ๋อมีหมู
ครับ
อ๋อใส่หัวหอมนะครับ
ครับ
มีอะไรพริกพริกไทยป่นนะครับพริกไทยป่นพริกไทยป่น
ใช่ครับ ใช่ใช่
มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็อะไรอันนี้
ผัก
อันนี้คือผักอะไร
นี่ไม่รู้มันผักอะไรมั้ง
อ๋อผักกาดครับผมเป็นผักกาดนะครับ สะอาดถูกสุขอนามัยแน่นอนนะครับ โอ้ นี่ด้วยนะครับ นี่เลยครับ เป็นเมนู อันนี้เป็นเมนูของของกัมพูชาเลยไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อปกติก็ทำแบบนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหคือ ง่ายมาก
อันนี้ ง่ายๆภาษาเหมือนชาวบ้านผมก็ทำอย่างนี้แหละบ้านนอก
อ๋อชาวบ้านที่กัมพูชาเขาก็ทำประมาณนี้มีผักนะครับ
ครับ
มีผักมีหมูมีไก่ก็
ครับ
อันนี้เป็นแกงหรือเป็นอะไรครับพี่ชัย
เป็นตอมครับ
เป็นต้ม
ครับ
อ๋อเป็นต้มนะครับ เป็นต้ม เออเป็นเมนูที่ง่ายนะครับ
ทำง่ายๆทำง่ายกินง่าย
ต้มหมูใส่ผักกาด นะครับ อันนี้กี่นาทีครับต้องจับเวลาไหมหรือว่า
ต้องจับเวลาหน่อยสักพักมันค่อย
กี่นาทีประมาณห้านาทีได้ไหม
ประมาณสิบนาทีนะ
อ๋อประมาณสิบนาทีแล้วก็ปิดฝา
ครับ
อ่า
สักพัก
ปิดฝานะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้กินละ
ครับ
โอเคอ่าตั้งชื่อเมนูหน่อยพี่ชัย เมนูนี้ชื่อว่า เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อันนี้เมนูต้มจืดที่บ้านผมนะครับ
อ่าต้มจืดที่บ้านผม <laughs> เมนู โอเค
โอ้อะไรวะ
<laughs> เมนูชื่อไม่มีชื่อครับ เมนูไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะครับ
รู้จักครับ
เงา
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
จากครับ